มีแบบเยอะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ท่องหล้ากับหล่าเนสทั้งช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108share นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดศาลาลอยจังหวัดนครราชสีมานะครับตลอดระยะเวลา4 ปีที่มาเรียนที่นี่ไม่เคยมาเลย นะครับ <laughs> ว่ากันว่าที่นี่เป็นที่ เก็บอัฐิของ ย่าโมนะครับหรือว่าท้าวสุรนารีนะ ซึ่งก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังระหว่างที่เดินไปจุด แบบสักการะนะครับ ก็คือ เมื่อครั้งที่ ย่าโมยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านพำนักแบบพักอะแวะพักระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยนะข้าง อะไรนะลำตะคองนะฮะซึ่ง ข้างวัดนี้ก็ลำตะคองก็ผ่านนะลำตะคองผ่านเกือบทุกอำเภอ <laughs> ในโคราชอะไรประมาณนั้นนะแล้วคราวนี้ท่านก็สั่งให้ทหารผู้ติดตามอะไรอย่างเงี้ย สร้างศาลานะ ที่เป็นแพอยู่บนแพอีกทีหนึ่งแล้วก็เสี่ยงทายให้ลอยไปตามลำตะคองนะครับ ถ้าไปติดอยู่ที่ไหนก็จะไปสร้างนั่นไงลำตะคองอยู่ด้านหลัง นะจะไปสร้างวัด เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง ก็มาติดอยู่ที่นี่นะครับท่านก็เลยมาสร้างโบสถ์นะที่นี่นะครับแล้วก็ พอท่านเสียชีวิตนะก็มีการนำ อัฐิของท่านประดิษฐานอยู่ที่นี่นะครับซึ่งอยู่ตรง ใช้คำว่าประดิษฐานได้ไหมอยู่ตรง โบสถ์หลังเก่านะครับไม่แน่ใจว่าอันไหนคือโบสถ์หลังเก่าอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวถามคนแถวนี้อีกทีหนึ่งนะตอนนี้เราต้องทำการซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับเพื่อบูชาสักการะใดๆนะโอเค ปล่อยไก่ไปแล้ว1แมตช์ครับคือพอดีวันนี้มีนักการเมืองมาหาเสียงนะเขาก็เลยเอา ไอเนี่ยเชิงเทียนมาให้จุดตรงนี้นะครับซึ่ง <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยปุถุชนคนทั่วไปต้องไปจุดมาจากตรงโน้นนะเราก็แน่นอนครับมาจุดตรงนี้ครับผมเรียบร้อย <laughs> ปล่อยไก่เป็น1แมตช์อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตขอพรก่อนนะครับตามธรรมเนียมครับผมสำหรับท่านที่มาสักการะย่าโมในหน้าร้อนแบบเรานะครับ ทางเจ้าหน้าที่สตาฟของทางวัดนะครับเขาก็จะบอกเลยว่าไม่ต้องถอดรองเท้านะฮะเดี๋ยวจากบุญจะได้เป็นบาปแทนนะสามารถขึ้นมาอุ๊ยลืมปักธูปสาธุ สามารถใส่รองเท้าขึ้นมาได้เลยนะครับไม่เป็นไรอนุโลม กระถางธูปยังร้อนอ่ะคิดดู สาธุขอให้พรที่ลูกขอเป็นดังหวังด้วยเถิดย่าโมลูกมาอยู่โคราชตั้ง4 ปีครับ <laughs> นี่ไงอัฐิ ท่านท้าวสุรนารี คุณหญิงโม อันนี้คือทีมงานเพลงโคราชนะครับ ที่รอให้ทุกท่านมาจ้างแล้วก็แบบแก้บนอ่ะร้อง ขับขานให้กับย่าโมและทุกๆคนที่มาเยี่ยมชมสักการะ อัฐิย่าโมได้รับฟังกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาเดินไปชม ลำธารหลังวัดนะฮะซึ่งอย่างที่บอกตอนต้นนั่นแหละว่านี่ก็คือส่วนหนึ่งของลำตะคองนะครับไม่รู้ว่าเป็นแบบ เป็นสาขาใหญ่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแม่น้ำสาขาอะไรประมาณนี้ ก็สามารถที่จะมา ปล่อยนกปล่อยปลาได้นะครับเขาก็จะมีจุดให้ ซื้ออาหารปลา ซื้อปลานะมันจะมี จุดให้ปล่อยปลาด้วยตรงนี้ แล้วก็ไม่รู้มีนกหรือเปล่านะนี่ก็คือ ลำตะคองนะซึ่งสภาพก็ <laughs> ไม่ต่างจากคลองแสนแสบเลยเอาดีๆ น่าจะสะอาดกว่าอยู่มั้งเหมือนเห็นสัตว์น้ำเล็กๆอยู่นะครับ ต้องสะอาดดิเพราะว่าเขามีปลาให้ปล่อย ถ้าปล่อยลงไปแล้วแบบ น้ำไม่โอเคมากๆอะไรเงี้ยจากบุญก็จะกลายเป็นบาปอีกเช่นเดิมนะฮะเราเดินมาทางนี้เมื่อสักครู่เดี๋ยวตอนกลับเราพาเดินไปทางนี้ อ๋อมีนกด้วยจริงๆนะครับ
2 ตัว 59 เลยครับ
ครับ
ตัวละ50 บาทเลยครับ
ครับผม นะเราอาจจะไม่ได้ร่วมกิจกรรมนี้นะฮะแต่ว่าเราประชาสัมพันธ์ช่วยข้าเจ้าแล้วกัน <laughs> กลัวแบบปล่อยลงไปแล้วปลาใหญ่กินอ่ะ อ้าวนี่
แค่เธอยงสำรู
มาเจอเขา ร้องเพลงโคราชพอดี
บนยาปูก็สำเร็จก็เป็นแก้เป็นไขหาเพลงมาให้เป็นคู่ เพลงยังว่ามาดนฝนยังหล่นตกมาดินยาสุขสมอยู่พรหมมินอัญเชิญยาลงมาดู ยาลงมาดูตลอดปูให้มาได้เหมือนเก็บดอกไม้ ยัง
ประมาณนั้นนะครับ
ให้มา
โอเค มีอะไรให้ทำอีก มีอะไรให้ทำอีกไหม ก็มีหอพระวัดศาลาลอยนะครับ มีหอระฆัง ซึ่งไม่มีระฆัง <laughs> ไม่มีระฆัง แล้วก็อันนี้คืออนุสาวรีย์ของปลัดทองคำนะครับ หรือ พระยามหิสราธิเบศรซึ่งก็คือสามีของย่าโมนั่นเองนะ นี่อุโบสถหลังเก่าใช่ ใช่เลย เพราะว่า ตรงนี้ตรงข้ามก็คือเป็นจุดที่แบบมีการเผาศพของย่าโมนะฮะ ประมาณนี้นะ อ่ะวันนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับสำหรับ การพามาชมวัดศาลาลอยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีความสวยงาม แล้วก็มีองค์ ลืมอ่ะ ขอโทษครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ไปดูก่อนนะ <coughs> อ๋อ ท้าวเวสสุวรรณโอเค อยู่ด้วยนะครับ มีให้บูชาสักการะบูชาที่นี่ด้วย แล้วก็นี่น่าจะเป็นอุโบสถหลังใหม่มั้งซึ่งมีความสวยงามเลย มากเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ที่นี่ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ Subscribe กำลังพาเดินดูว่าแบบ ในวัดคือไม่เงียบ คนที่พามาบอกว่า เงียบมาก <laughs> ไม่มีคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มีคนนะ เพราะว่าไม่งั้นจะไม่มีของมาขายเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้มีนักการเมืองมาหาเสียงด้วยนะครับ ก็เลยมีคนมากมายนะฮะ โอเค ว่าจะมาถ่ายรีวิวรถที่นี่นะตอนแรกแต่ไม่ไหวลานจอดรถแบบอย่างร้อน อ๋อ ในนี้ก็สามารถสักการะย่าโมได้นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ของย่าโม องค์ที่ 88 เพราะว่านี่คือจังหวัดนครราชสีมานะครับ ในมทสก็มี เด็กๆมทสก็รู้จักกันดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสอบนะฮะโอเค ไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ